คลิปนี้มีคำตอบทำไมวันเกิดปีนี้ชมพู่อารยาเสียน้ำตา เนื่องจากมีตารางงานที่ต่างประเทศทำให้วันเกิดปีนี้ คือวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนาซุปตาสาวลูกครึ่ง ชมพู่อารยาในวัย สี่สิบสาม ปีไม่ได้อยู่พร้อมหน้าสามีน็อตวิสรุตและสามทายาทรังสีสิงห์พิพัฒน์สายฟ้าพายุและน้องเกล แต่ไม่ไหวก็มีเรื่องให้แม่สุไพรส์เก็บกลั้นน้ำตาเอาไว้ไม่อยู่เมื่อได้เห็นภาพสามีและลูกๆพร้อมหน้าถือเค้กพร้อมร้องเพลง Happy Birthday ผ่านการวิดีโอคอลเป็นช่วงเวลาที่อบอุ่นน่ารักมากๆ ใครที่ได้เห็นคลิปต่างก็ใจฟูกันไปตามๆกันเลยค่ะ ค่ะท่านผู้ชมคะถือว่าเป็นครอบครัวที่อบอุ่นและน่ารักกันจริงๆนะคะ ขนาดภรรยาไม่อยู่ คุณสามีและลูกๆทั้งสามก็ Happy Birthday ผ่านทางวิดีโอคอลให้นะคะ เรียกได้ว่าสำหรับครอบครัวนี้นั้นไม่ว่าเวลาจะผ่านไปสักกี่ปี ไม่ว่าจะมีลูกสักกี่คน ความรักความหวานนั้นก็ไม่มีแผ่วกันเลยค่ะ เห็นแบบนี้แล้วเชื่อว่าสาวๆทั้งประเทศคงจะอิจฉาชีวิตคู่ดีๆของชมพู่อารยากันอย่างแน่นอนค่ะ โดยภาพโมเมนต์ของพวกเขาจะหวานหรือน่าประทับใจขนาดไหนนั้นเราไปชมภาพของพวกเขาพร้อมๆกันเลยนะคะ